สวัสดีสวีแลนด์นะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระตุกกระโตกเกมเมอร์นะทุกคน วันนี้ก็คือพาทุกคนนะคะมาเล่น map วิ่งเร็ว ไม่รู้ว่าน่าจะเคย stream ไปแล้วมั้งแบบเนี้ยนะ น่าจะเคยถ่ายคลิปไปแล้วแต่กลับมาเล่นอีก ทำไมมันไปยาวจัง คือเราเพิ่งกดเล่นไงทุกคนมันเลยทำให้เพื่อนๆและกระโต้นำนะ แต่ไม่เป็นไรอย่างไรเราก็น่าจะตามกระโต้ถึงเส้นชัยแล้ว บีมอยู่สีเดียวกันกับกาโต้ปะบีมจะถึงเส้นชัยแล้วปะ
ยังนะ
อ๋ออยู่นี่ไง
กระโดดถึงเส้นชัยเรียบร้อย
กระต่าย มันเป็นเช่นไรเพราะฉันมีมันอุ้ยค่อยๆไป อันนี้เราอยู่สีเหลืองแล้วนะคะทุกคน ยาฮู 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 วันนี้มาเล่นกับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยก็คือบีม Channel Gamer แล้วก็มากับทีมงานคุณภาพน้องกาโต้ครับทุกคน ปราบตาม ทีมงานไม่รู้คุณภาพหรือเปล่า เวลาถ่ายคลิปเต้นลงใน
คีย์บอร์ด
TikTok ก็ไม่ได้ถ่ายให้แต่ถ่ายเฉพาะบางคลิป บางคลิปก็ จะถ่ายคลิปอันนั้นน่ะที่มันเป็นอันเนี้ยแล้วก็
ยังใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
น้องก็ไม่ได้ช่วยอะไรไม่รู้เรียกทีมงานหรือเปล่า แต่เขาก็เป็นทีมงาน
แล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้วแต่ตกอ่ะ
จุ๊บ
เราถึง
ตอนนี้คือเราอยู่สีเขียวนะทุกคนไปเลยครับผม
กระโดดเห็นเจแล้ว
เร็วมานอนยาว ยาวเอาต้นทำไมมันไปไม่ได้อะครับ
โอ้
อย่าใจเย็นใจเย็น
ทุกคนเห็นเราไหม
ไม่เห็นเลย
แล้วก็ไม่เห็นเลยเราต้องมาเริ่มกระโดดใหม่เราตาย
ทำไมเหรอ
เราโดด
เธอตายเหรอ เอ้าแล้วมันกระเด้งเองทุกคนน้องหมูนี้จะรอดไหม
อุ้ยสติดคอย วี
หมุนเลยจะไม่ปะค่อยๆนั่นแหละ
ปี
นี่แหละเราพลาดตรงเนี้ย
เราอยู่นี่ เราอยู่ เห็นเราไหม
ดูดูดู
อยู่ไหนอะมันเร็วมากเลยอะ
ดู
เมาส์ลงมันเร็วอะ
ดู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 
เอา ตกเฉย บัดโถไม่ถึงเส้นชัยนะแต่นี่เรามาถึงตรงนี้แล้ว
อุ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนเขาไปเร็วจัง
ฮะ
ทำไมเพื่อนเขาไปเร็ว
ไม่ใช่จะไม่ได้ทำกระโต้ อะไรนะบีม
ตอนนี้กาโก้อยู่ไหน
เราอยู่สีเหลือง
ไม่รู้ เราก็อยู่สิเฮ้ยบีมทำไมมีเพื่อนถึงเส้นชัยแล้วอะ
เขา
เขาบั๊ก
บัก
แต่เขาก็ไม่ยอมที่จะออกจากแมป
ใช่
อ้อตาย
ไปต่อเลยทุกคนเลบานอน
เลบานอน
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 ยัง ทีมงานนี่ตะโกนลั่นห้องเลยทุกคน
เลบานอน
ก็คือห้องมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมทุกคนนั่นแหละตะโกนลั่นห้อง แล้วบางทีเล่นอยู่ข้างล่างห้องโถงใช่ไหม ลั่นบ้านเลยทุกคน ทีมงานคือทีมงานของเราเป็นทีมงานเรื่องเสียง <laughs> เสียงนี่คือ ดังได้ทุกเมื่อ เมื่อไหร่อยากให้ดังนี่คือดัง เนี่ยเร็วบานอนไม่เลิกเนี่ย บีมได้ลงคลิปบ้างหรือเปล่าเรา
เลบานอน
เห็นคลิปล่าสุดบีมเป็นคลิปอะไรอะคลิปรีวิวบ้าน
กระเตอร์เข้าเส้นชัยแล้ว
โอ้โห คือกระโต้ไปเร็วอะ นี่ไงกระโต้ฟินเนี่ย เอา
ไม่เห็น รอเราเลย
เราก็ต้องไปของเราเพราะว่าเรารอไม่ได้เราอัดคลิป
เราก็รอไม่ได้
เดี๋ยวมันจะยื้อคลิป
เราก็รอไม่ได้ พี่บิน
บีมอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้เรายังไม่เห็นเลย คนแต่ละคนเนี่ยตอนนี้ปนไปกันหมดแล้ว เนี่ยบีมใกล้ถึง4แล้วเนี่ย
เจ๊ต้องรีบไปไม่ต้องให้พี่บินอยู่ด้วย
ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา
พี่เราถึงเส้นชัยแล้วเจ๊
เชโด
ดีมากดีมาก
ก็แต่วันนั้นเป็นเช่นไร
เล่นไปเรื่อย
คือเนี่ยเดี๋ยวก่อนท้ายคลิปนี่จะมาสุ่มอันนี้นี่ก็คือการที่เราจะได้เนี่ยแค่ 5% นะ แต่เนี่ยทุกคน มันเป็นไปไม่ได้มันสวยมากเก็บตังค์ดิ ถ้าอยากได้เก็บตังค์คนมัน 50,000 แต่แบบนี้หาตังค์ง่ายชอบ
หนึ่งนาทีเธอเป่ารีบได้
สำหรับคนที่อยากเล่นแมปนี้นะคะ ชื่อแมปตามนี้ นักวิ่งที่มีความสุขหรือ Happy Run นะครับทุกคน
เราเป็นนักวิ่ง
นักวิ่งที่มีความสุขหรือ Happy Run นะครับผม
อยากเล่น อันนั้นแต่เราทำไมไม่ออกไปอ่ะ เล่นทำไม ไม่ใช่อยากเล่นแบบนั้นไม่ใช่ แล้วก็
ตอนนี้ก็คือรอนะทุกคน นี่นะคนเป็นแมป
ฟัง
Happy Run นักวิ่งที่มีความสุขนะครับ
ฟังแล้วอยากเล่นแบบนั้นก็ไม่เล่นเรามาเล่นแบบฟังทำไมด้วย
นี่ทุกคน
บอกว่าให้เล่นคนเดียวไม่เล่น ฟัง ไป
เจ๊พี่มีพูดอะไรของเขา
เฮ้ยกระโต้ได้ที่3เลย ไปต่อเลยทุกคนยาวเร็วไปนั้น
เลบานอนเลบานอน
อ้าว หน้ากระแทกทุกคน หน้ากระแทกทีเดียวตายเลย
มันมีคนถึงใกล้ถึงเส้นชัยอีกแล้วเจ๊
อึ๊บเอ้ย อันนี้คือจะเป็นตาสุดท้ายที่แล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าตาต่อไปอ่ะเราจะพยายามเล่นให้ตังอ่ะมันได้เยอะๆนะแล้วเราก็จะเอามาสุ่มเล่นกับคนดูดีกว่า สุ่มเล่นกับคนดูดีกว่า ถ้าสมมติว่าตังอ่ะได้มาแบบเราจะพยายามเก็บให้มาหลายๆหมื่นเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเปิดกันนะมาสุ่มกันกับคนดูให้คนดูลุ้นไปด้วยดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องการ์ตูนกาโต้เกมเมอร์ด้วยนะคะทุกคน
โอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ย
TikTok ก็ไป
โอ้ย
ดู ปัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอทุกคน เดี๋ยวข้าวหลังเดี๋ยวเอา TikTok มาให้
โอ้ย
เอาจริงถ้าสมมติว่าให้ดู TikTok ตอนนี้มันก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแจก TikTok จ้า TikTok น่าจะชื่อช่องน่าจะเหมือนชื่อช่อง YouTube นะ น่าจะใช่อย่าเอามาให้ดูก็แล้วกัน ปึ๊บ คืออันเนี้ยมันเสียว เอาแบบ ตายเลยอะตายคือตาย
อ้าวตาย
ตายเป็นตาย ตายเป็นตายนะทุกคน คิดทุกคนถ้าสมมติว่าตังถึง500ปุ๊บเราจะออก จบคลิปเลยนะ
ไม่อะเราจะเล่นเด็กไหม
ก็เดี๋ยวเขาเล่นหลังใหม่นะจ๊ะ นะครับ
ไปไม่ได้
ทุกคนมันยากจริงยากจริงยากจริง
โอ้ ย
งั้นจบคลิปกับเพียงเท่านี้ดีกว่านะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับผม